ถูกกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะฮะตามรังควานมาจากชลบุรีนะฮะมาถึงสมุทรปราการแถมบุกเข้ามาในหมู่บ้านด้วยและรปภ.ประจำหมู่บ้านก็ดันเปิดทางให้กลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี้ยเข้ามาถึงหน้าบ้านนะครับ
อืม
แล้วเป็นยังไงต่อ
ยังอยู่กับเราไหมยังอยู่กับ
แล้วเป็นไงต่อ
เขาก็เล่าให้ฟังอันนี้
อันนี้ถามอันนี้
ครับ
น่าสนอันนี้อันนี้ไม่ถามทางช่องสีฟ้า
วันนี้ถามมาที่ช่องไหนเนี่ย ช่องฟ้าถามมานะ
นะครับยังอยู่กับเราไหมฮะคนที่คอมเมนต์เข้ามานะ
ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อันนี้ น่าสนใจเขาไม่ได้ถามอะไรนะแต่คิดว่าน่าสนใจเกี่ยวกับว่าการ บุกเข้ามาถึงหน้าบ้านในหมู่บ้านจัดสรรหรืออะไรก็แล้วแต่มีรปภ.อย่างเงี้ย
ครับ อ๋ออยู่นี่เองนะศรีนครินทร์
เราทำงานเราอ่า เราทำอะไรได้บ้างนะครับ
ก็เขาเป็นนิติบุคคลเอ้ยเขาเป็นนิติบุคคลนะตรงนั้นอ่ะ
ครับ
ไอ้ตรงหมู่บ้านเนี่ยเป็นเออเขาเรียกอะไรวะ นิตินิติบุคคล
นิติบุคคลอ่า
นิติบุคคลครับ
นิติบุคคลหมู่บ้านจะไปนึกจะไปนึกถึงนิติอาคารชุดอย่างเดียวเลยเพราะอยู่คอนโด
ครับ ครับ นิติบุคคล
อ่าทีนี้นิติบุคคลปล่อยให้เข้าได้ไงอ่ะ
ที่เป็น เป็นที่ส่วนบุคคลใช่ไหม
เออใช่ทีนี้เสร็จต้องต้องไปที่บุคคลว่าหนึ่งเราเป็นหมู่บ้านเนี่ยเราจ่ายค่าส่วนกลางเนี่ย
ร
ครับ
รปภ
การที่จะให้ใครเข้ามาพบลูกบ้านเนี่ยนิติบุคคลต้องรับผิดชอบนะเพราะนิติบุคคลเนี่ยเป็นคนจ้างบริษัทรักษาความปลอดภัยมา
ไม่ชอบ
อ่า
เอ่อถ้าเกิดเราได้รับอันตรายหรืออะไรเนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนว่าคือเขาเนี่ยให้เข้ามาแต่ถ้าเกิดมาทำร้ายอะไรแล้วเข้ามาถึงตัวบ้านเรานะครับมันก็เป็นการบุกรุกแล้วนะครับแล้วก็มีการจะทำร้ายหรือไม่ข้อเท็จจริงยังไม่ชัดแต่ทนายติดนิดนึงนะครับในเรื่องของเขาตามมาข่มขู่คุณไปแจ้งความยัง
ครับ
จ้างแล้วตำรวจทำอะไรไหม เออ
เราไม่มีข้อมูลตรงนี้นะฮะแต่ตอนนี้แต่ก่อนอื่นต้องไปจัดการกับรปภ.ก่อนนะ
ยัง ยังไม่ได้พิมพ์ข้อมูลมา
ไปบอกนิติบุคคลให้จัดการกับบริษัทที่จ้างมาว่าปล่อยคนเข้าได้ไงคุณต้องไปตั้งระเบียบในหมู่บ้านคุณมา
ครับ
เขาแลกบัตรเข้ามาเฉยๆหรือเปล่าครับ
เออต้องไม่ใช่แบบเข้ามาอย่างนี้ใครเข้ามาง่ายๆแล้วจะซื้อทำไมหมู่บ้านอ่ะเออปลูกบ้านเองแล้วก็ทำรั้วทำอะไรที่มัน
อืม
มันต้องมีการแสดงตัวแสดงบัตรแลกบัตรการเข้าการอะไร
สูงๆไหม เออมันต้องแสดงแลกบัตรแล้วจะรู้ได้ไงไปปล่อยให้ใครเข้าได้ไง
อ่าแล้วถ้าเขาเข้ามานี่เราก็สามารถตามตัวต่อได้เนาะถ้าแลก
ครับ
ตามตัวเด้อ
มีแลกบัตรอะไรก็มันมีหลักฐานอยู่แล้ว
อ่าแล้วแล้วถ้า ถ้าในเคสที่ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะอยู่ในถนนสาธารณะทำไงอะ
ตัวเข้ามาข่มขู่อ่ะ
มาถึงหน้าบ้านใช่
ก็
มาข่มขู่ถึงหน้าบ้าน
ผมก็แจ้งตำรวจได้เลย
ครับ
ก็แจ้งแล้ว
นะ
ก็คือแจ้งได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ไม่ว่าจะในหมู่บ้านหรือถนนสาธารณะ
แจ้งแจ้งได้เหมือนกันแต่ตอนนี้เขาติดปัญหาว่านิติบุคคลเนี่ย
เหมือนกันเหมือน
ปล่อยมาได้ไง
รปภหน้าหมู่บ้านเนี่ยปล่อยเข้ามาได้ไง
ครับ
ฉะนั้นคุณเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องที่เป็นมาเฟียข่มขู่นั่นเป็นเรื่องเรื่องเฉพาะตัวของคุณคุณก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดี
อืม ครับ
แต่ถ้าเรื่องหมู่บ้านเนี่ยคุณจ่ายค่าส่วนกลางคุณต้องไปเอาเรื่องกับนิติบุคคลให้นิติบุคคลเนี่ยไปไล่เบี้ยวกับบริษัทรปภที่คุณจ้าง
อืม ครับ
เพราะเขาจะปล่อยเข้ามาไม่ได้อย่างนี้ใครจะเข้าอันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างถ้าคุณให้ใครเข้าง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดโจรเจอมันเข้ามาลักทรัพย์ในหมู่บ้านล่ะ
อ่ะก็
เอ้ยคุณต้องมีการสกรีนคุณเป็นหมู่บ้านเราจ่ายจ่ายค่าส่วนกลาง
จ้างมาทำไมหรอพอ
เออใช่ไหม
จ้างมาทำไม
ฉะนั้นเสร็จต้องต้องชาร์จแต่อันนี้ผมฟังคุณด้านเดียวนะผมต้องฟังฝ่ายหมู่บ้านเขาด้วยอันนี้ไม่ได้ระบุหมู่บ้านมาอาจจะเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วกัน
ครับ อ่า
คอมเมนต์หนึ่ง
ครับ
คอมเมนต์หนึ่งถามเรื่อง
เกี่ยวกับ เเรื่องสามีภรรยานะครับบอกว่าถ้าสามีมีเงินเดือนอยู่
อ่าเป็นไงครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนสามารถขอค่าเลี้ยงดูบุตรสองคนได้เท่าไหร่
อ่ะได้ไหมครับโก
คือ
ค่าอุปการะ
ถ้าถาม พวกเราเนี่ยนะ
อ่า
เราตอบไม่ได้หรอก มันต้องอยู่ที่เหตุที่ผลที่เขาจะต้องยื่น คำร้อง
อืม
ขอค่าเลี้ยงดูบุตรไปที่ศาล
ครับ
เยาวชน
อืม
อืม
และครอบครัว
เป็นคดียพช
ครับ
ศาลก็จะพิจารณา
ยชพ
จากเหตุจากผลคำร้องเดี๋ยวว่าเออเงินเดือนหมื่นสอง แล้วบุตรสองคนเนี่ย
อืม
มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ต่อเดือนใช่ไหม
อืม
ส่งได้ถึงอายุเท่าไหร่
คือควรจะได้เท่าไหร่
อ่าได้ถึงอายุเท่าไหร่ด้วย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็จนกว่าจะบรรลุนิติภาวะเพราะว่ามันเป็นตามกฎหมายอยู่แล้วว่า
ครับ
บิดามารดาต้องอุปการะเลี้ยงดูบุตร ใช่ไหมจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะเพราะว่าบุตรจะเป็นผู้ใหญ่ อันนี้ถ้าถามว่าเงินเดือนอดีตสามีเงินเดือนหมื่นสอง มีบุตรสองคนจะเพราะเรียกค่าเลี้ยงบุตรได้เท่าไหร่อันนี้มันอยู่ในดุลพินิจของศาลตามเหตุตามผลที่เขาจะต้องยื่นคำร้องต่อศาล
อืม
ให้เราตอบเราตอบไม่ได้ครับ
ครับ
สำหรับค่าเลี้ยงดูผมสงสัยนิดนึงฮะว่าแล้วขั้นตอนล่ะ สมมุติว่าเขาเพิ่งแยกทางกันหรือเพิ่งหย่ากันเนี่ยมันมันจะทำยังไงได้บ้างหรือต้องสลักหลังในใบหย่าไหมว่าต้องขอค่า
ใบหย่า
ตกลงกันตอนนั้นไหมหรือว่าต้องไปยื่นที่ศาลเลยหรืออะไรเงี้ย
ได้ ได้ ได้ทั้งสองอย่างครับ
อืม
คือเมื่อจดทะเบียนหย่า อาจจะทำบันทึกข้อตกลง
หลังใบหย่า
ใช่ไหม อ่าหลังใบหย่า
ลูกอยู่กับใครอะไรยังไง
ว่าลูกอยู่กับใครจะส่งเสียใครจะเสียอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่
ส่วนไหนยกให้ใคร กรรมสิทธิ์รวมกันเนี่ย
มันก็เหมือนนิติกรรมสัญญา
สินสมรสอ่ะเออจะ
ครับ
เมื่อทำไปแล้วปรากฏว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตาม ก็ยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้ศาลบังคับให้ปฏิบัติตาม
ไม่ TikTok ไม่นิ่งเลยตอนนี้ TikTok ไม่ได้อยู่ในกล้องเหรอ
ก็ทางเจ้าหน้าที่
แต่ถ้าไม่ได้ทำบันทึกกันไว้ก็ฟ้องศาลเลยนะ
ทางก็ทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอก็จะเป็นคนมาไกล่เกลี่ยแล้วก็พิจารณาให้เบื้องต้นว่ามันสมเหตุสมผลมากน้อยแค่ไหน
ใช่
อ่าคืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อนเออการฟ้องอุปการะนะฉะนั้นเสร็จเนี่ยก็คือหนึ่งคุณตั้งคำฟ้องไปที่ศาลก็ถ้าเกิดว่าคุณคุณหย่ากันแล้วคุณตกลงกันไม่ได้นะมันจะมีหย่าแล้วตกลงกันได้ก็อยู่ในหลังใบหย่าเลยนะครับว่าสินสมรสส่วนไหนใครจะเอาไปลูกใครจะรับดูแลหรือจะแบ่งกันยังไงแต่สุดท้ายแล้วพอหลังใบหย่าแล้วคุณไม่ทำตามกันเนี่ยคุณทำคดีไปฟ้องร้องสู่ศาลนะครับเป็นคดีเยาวชนครอบครัวนะก็คือคุณจะขออุปการะเลี้ยงบุตรเนี่ยก็ขอได้ถึงบรรลุนิติภาวะนะครับ
อืม
การบรรลุนิติภาวะของบุตรก็จะดูตามความสามารถของบิดามารดานะครับว่าใครจะเลี้ยงจะขอได้เดือนละเท่าไหร่ค่าเลี้ยงดูค่าเทอมค่ารักษาพยาบาลนะครับค่าอะไรต่างๆเนี่ยศาลก็จะเป็นผู้พินิจพิเคราะห์ให้นะครับว่าเหมาะสมเพียงใดหรือไม่ดูจากฐานะนุรูปเรานะ
ครับ ครับ
ทั้งตัวบิดาและมารดานะครับตรงนี้ก็อยู่ที่เราเป็นความเหมาะความสมนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นเสร็จก็คือเรื่องตรงนี้ว่าขอได้เท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ศาลนะครับก็ดูตาม เงินเดือนรายได้ที่ได้ที่แท้จริงนะครับแล้วก็อยู่ที่ตกลงกันด้วย
อืม ครับ
ถ้าตกลงกันได้นะครับเพราะเวลาขึ้นศาลอะไรเนี่ยนัดแรกที่คุณจะเจอคือนัดไกล่เกลี่ย ถ้าไกล่เกลี่ยกันได้ไกล่เกลี่ยก่อนนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงเรื่องของครอบครัวเนี่ยให้นึกถึงลูกเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าความรู้สึกของลูกเนี่ยมันเป็นภาระหน้าที่ของพ่อแม่
ครับ
ถ้าเราอยู่ด้วยกันไม่ได้เราแยกกันก็ขอให้ลูกยังได้รับความรักจากพ่อแม่และความอบอุ่นนะครับอย่าทำให้เขาเห็นถึงความรุนแรงหรืออย่าทำให้เขาเห็นว่าเขาขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปนะครับสังคมใหม่เนี่ยก็อยากให้มีความรับผิดชอบกันมากขึ้นนะครับมีลูกเมื่อพร้อมนะครับ
ศาลบอกว่าล้มละลายสามปีมีวิธีไหนให้จบลงที่สุดบ้างคะ
ไม่มีครับคุณต้องรอให้ปลดล้มละลายครับ
ศาลตัดสินแล้วใช่ไหม
อ่าใช่
มันก็ต้องยึดตาม
ก็คือสั่งให้ล้ม
แล้ว
คำสั่ง
ละลายแล้ว
ใช่ล้มละลายแล้วนิติบุคคลน่ะ
มันก็ต้องยึดตามคำสั่ง
แล้วนิติบุคคลน่ะถึงแม้จะครบสามปีแล้วก็ไม่ได้ปลดล้มด้วยนะแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยสามปีก็ปลดล้มได้แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลนี้ต้องรอสั่งศาลด้วยนะรอคำสั่งด้วย
แล้วมี มีวิธีไหนที่ทำให้
ไม่ได้ครับ
จบให้เร็วให้
คือสามปีคือสามปี
ก็คุณล้มไปแล้วก็คุณไม่ไปเคลียร์เขา
มันเป็นมันเป็นคำสั่งของศาลแล้ว
ถ้ายิ่งเป็นนิติบุคคลเนี่ยเขามีให้ไปฟื้นฟูด้วยฟื้นฟูโครงสร้างนะโครงสร้างกิจการด้วย
ครับ อื
นะครับไม่มีครับ
ม
มันไปถึงศาลแล้วฮะมันก็ถือว่า
ไม่มี
สุดแล้วไง
เขา โดนล้มเพราะอะไรอ่ะ ตอนนั้นไม่มีหลายขั้นตอนทำไมไม่ได้เข้าไปต่อสู้
ก่อนที่จะล้มอ่ะทำไมถึงเขาเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนที่จะล้มมาทำไมเขาถึง ไปถึงขนาดล้มได้
อ่ะก่อนที่จะโดนฟ้องล้มละลายเนี่ยระหว่างที่โดนฟ้องเนี่ย
ก็คือเขาต้อง ถ้าเป็นคนทั่วไปก็เป็นหนี้เป็นหนี้เกินหนึ่งล้านบาท
ครับ
ถ้าเป็นทางบริษัทก็สองล้านหรือสามล้านจำไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นบริษัท
เป็นหนี้เกินหนึ่งล้านบาทก็โดนฟ้องล้มละลายได้แล้วเหรอ
บุคบุคคลทั่วไปเนี่ย
ถ้าคนธรรมดา
บุคคลธรรมดาเกินหนึ่งล้านเนี่ยเกินล้านก็ฟ้องล้มแล้วแล้วกว่าจะปลดล้มได้เนี่ยก็สามปีนะ
ครับ โอ้
สามปีว่าปลดล้มแต่ถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ย
ครับ
สองปี เฮ้ยสองสองไม่ใช่สองล้าน
นี่ยังมีนะ
ครับ
สองล้านแล้วก็ ล้มละลายสามปีเหมือนกันแต่จะปลดล้มเนี่ยต้องรอคำสั่งศาล
อ้าว
เหมือนกันถ้านิติบุคคลนะ
ครับ
นะครับฉะนั้นเสร็จเนี่ยถ้าเป็นหนี้เกินกว่าหนึ่งล้านเนี่ยข้าราชการถึงกลัวไงอันนี้ผมก็เตือนไว้นะคนเป็นข้าราชการนะถ้าคุณมีหนี้มีสินเกินล้านคุณไปเคลียร์เขาเถอะไม่งั้นคุณโดนล้มเนี่ยคุณคุณกระทบหลายอย่างเลยนะคุณอาจจะถูกถูกให้ออกจากราชการ อย่างคนธรรมดาก็เหมือนกันถ้าคุณฟ้องโดนฟ้องล้มละลายเนี่ยคุณมอบหน้าอะไรให้ใครไม่ได้เลยนะ
ครับ อ่า
เอ่อมอบหน้าไม่ได้แจ้งคงแจ้งความอะไรเนี่ยมันไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้นะครับว่าจะปลดธุรกรรมไม่ได้คุณไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วไม่ได้แจ้งความได้สิสิทธิ์ตรงนี้อยู่แต่คุณจะมอบหน้าอะไรให้ใครไม่ได้
ทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลย แจ้งความก็ไม่ได้หรอครับ
ครับ
คุณไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วไงนะครับวันนี้ผมเข้าใจคุณนะแต่คุณต้องรอฮะรอเวลา
ครับ
ในช่องสีฟ้าเขาบอกว่ากรณีที่บอกว่าผู้หญิงถูกสามีทำร้ายเป็นข่าวดังมากแต่ตอนนี้สามีฟ้องกลับว่า
ครับ งานมาเลย ครับ ครับ
ฝ่ายภรรยาเนี่ยทำร้ายสามีก่อน
อืม
อ่าต้องต้องทำยังไงภรรยาต้องทำยังไง
อืม คืออย่างนี้เอ่อเราฟ้องกลับอยู่เราฟ้องเขาอยู่แล้วเขาเขาเขาก็ฟ้องคืออย่างนี้มันต้องแยกนะ ถ้าเกิดว่าต่างคนต่างทำร้ายกันใครบาดเจ็บสาหัสหรือใครมีเลือดตกยางออกอ่ะก็มีสิทธิ์ไปดำเนินคดีแต่ถ้าจะบอกว่าสมัครใจวิวาทอะไรมันมันมันก็คนละเรื่องนะเขา
ครับ อืม
พิสูจน์ได้ใช่ไหมครับ
ก็มีสิทธิ์ทำได้ทั้งสองฝ่ายก็ต้องไปดูข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะว่า ผู้หญิงไปทำร้ายผู้ชายแล้วผู้ชายเอ่อดำเนินผู้ชายผู้หญิงดำเนินคดีผู้ชายผู้ชายก็มาแจ้งดำเนินผู้หญิงว่าทำร้ายร่างกายเพราะสิทธิ์เขาให้ผู้ใดเขาไม่ได้ให้หญิงใดหรือชายใดมันก็แจ้งได้ทั้งคู่ก็อยู่ที่ว่าใครเจ็บหนักเจ็บน้อย
อืม ครับ
ก็ตามพยานหลักฐาน
อ่าตามพยานหลักฐานแต่ประเด็นก็คือต้องถามโกว่าผัวเมียตีกันเนี่ยต่างคนต่างฝ่ายต่างแจ้งความทำได้ไหมโก
ได้
ได้นะแล้วถ้าเกิดเมียมาเนี่ย ปากแตกมาเลยแต่ผัวมาเนี่ยแค่เล็บข่วนอย่างเงี้ยแจ้งได้ไหม
ได้หมด
ผัวบอกเนี่ยโดนเมียข่วน
ได้
อ่าแล้วเมียปากแตกเย็บเลย
เมียปากแปลกโดนผัวตบหรือตบปากตัวเอง
แล้วเขาเนี่ย
ตบปากตบปากตัวเองแล้วนะ
กูจะจริงจังอยู่แล้ว <laughs> ทีนี้ทีนี้แล้วแล้วทีเนี้ยทีเนี้ยประเด็นก็คือ
ครับ
ถือว่าเป็นสมัครใจวิวาทไหม
คือมันอย่างนี้ ไอ้ตามกฎหมายเนี่ย ไอ้การที่จะอ้างว่า ถูกทำร้ายและทำร้ายตอบหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ไอ้จะไม่ผิดกฎหมายมันมีอย่างเดียวคือป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ
อ่า อ่า
อ่า
ใช่ไหมถ้าไม่เป็นการป้องกันตัว
ครับ
พอสมควรแก่เหตุเนี่ยมันผิดหมด สมมุติว่า เราไปชกทำร้ายเขาใช่ไหมเสร็จแล้วเราเดินเข้าบ้าน ใช่ไหม เขาวิ่งมาทำร้ายเรา
อืม
เขาก็ผิด เราก็ผิดผิดทั้งคู่
อืม
แต่ถ้าในกรณีที่เขาชกมาเราชกตอบอย่างเงี้ยไม่ผิดนะ เราป้องกันตัว
อืมคืออย่างนี้ที่
เพราะการป้องกันตัวเนี่ยถูกทำร้ายแล้วไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีนะ กฎหมายไม่จำเป็นว่าต้องวิ่งหนี
กฎหมายไม่ได้บอกให้คนดีวิ่งหนีคนเลวนะ
อ่า
คืออย่างนี้จะถามว่าผัวเมียเตะกันเนี่ยถ้าไปแจ้งความเนี่ยถือว่าเป็นสมัครใจวิวาทไหม
มันต้องดูข้อเท็จจริง
ก็
ว่าก่อนที่จะทำร้ายกันน่ะมีการโต้เถียงกันไหมมีการท้าทายกันไหม
อ่า
อ่านั่นแหละถึงจะเป็นทะเลาะวิวาท
อ่า
แต่ถ้าเบื่อเมียนั่งรีดผ้าอยู่ผัวมันไส้เตะโสยโคม
หัวเตะเสยโคม ก็คือ
อย่างนี้ทะเลาะวิวาทไหมล่ะ
ไม่ใช่ทะเลาะวิวาท
อ่าทำร้ายร่างกาย
แต่เราเมียก็เลยแบบ
อ่ะ
โมโหทำกลับไปเหมือนกัน
ก็ทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
ก็ต่างคนต่างทำร้ายร่างกายอ่าไม่ใช่สมัครใจวิวาท
ใช่ ใช่
เออ
แล้วเขาก็ถามต่อว่าแล้วก็อดีตสามีเนี่ยก็จะฟ้องสื่อว่าไปเล่นข่าวเอาไปนำเสนอข่าวเขา
อ่ะ โอ้ยรู้เลยค่ะรู้
สื่อสื่อต้องกลัวไหม
โอ้
เขาถาม
คุ้นคุ้น
ไม่ต้องคุ้นหรอกทำอยู่แหละคดีนี้คนถามรู้ด้วยเป็นใคร
คุ้นคุ้นๆเลย
เอางี้เลยบอกเขาสื่อเขาไม่ได้สนใจหรอกเขานำเสนอเป็นมันเป็นประโยชน์สาธารณะ
ครับ อ่ะอย่างนั้นเรา ครับ